เหลี่ยมรักกับดักหัวใจ บทที่เก้า เสียนชิงเซียงและเสียนชิงหรูแค่นยิ้ม ก็ใช่นะสิเจ้าคะท่านป้า ปีก่อนที่ฮูหยินสามล้มป่วย ก็ได้รับปากยกนางให้แต่งกับบุตรชายของคหบดีหวัง แต่ทันทีที่เขาตกปากรับคำแต่งนางเข้าตระกูลก็พลันล้มป่วยลง ลือกันว่ามีวิญญาณแค้นแต่ชาติก่อนตามหลอกหลอน เพราะคุณชายผู้นั้นกล้าแต่งกับสตรีที่เคยเป็นฮูหยินของเขา จากนั้นข่าวลือก็ทำให้ไม่มีใครกล้ามาสู่ขอเย่เอ๋ออีกเลย เซียนเอ๋อ เจ้าอย่าได้พูดจาเหลวไหล เสียนหรูซวงขมวดคิ้ว ปรามอีกฝ่าย แต่เสียนชิงเซียงไหนเลยจะยอมฟัง นางยังคงพร่ำไปเรื่อย ไม่ได้สนใจมองมือน้อยๆ ที่กำแน่นของเสียนชิงเย่เลยแม้แต่นิด ข้าพูดเหลวไหลที่ไหนกัน ผู้คนที่เมืองเสียนหยาง ต่างก็รู้เรื่องนี้กันไปทั่ว หรือท่านจะบอกว่าไม่จริง เสียนชิงเย่กัดฟันกรอด ฮูหยินสามล้มป่วยลง และรับปากยกนางให้แต่งกับบุตรชายของคหบดีผู้หนึ่งเช่นนั้นหรือ ประโยคนี้ช่างเอื้อนเอ่ยออกมาได้ลื่นไหลดียิ่ง คนในตระกูลเสียนทุกคนไหนเลยจะไม่รู้ความจริง เพราะทันทีที่ฮูหยินสามล้มป่วยไม่ได้สตินั้น เสียนหัวและคนในตระกูลเสียนก็เตรียมหาทางกำจัดนางออกไปให้พ้นจากตระกูลเสียนทันที หากมิใช่เพราะนางลงมือปลอมเป็นผีไปหลอกบุรุษขี้ขลาดผู้นั้นด้วยตัวเอง มีหรือที่นางจะยังคงนั่งอยู่ตรงนี้ ระหว่างที่สตรีทั้งสามคนกำลังเล่นละครฉากใหญ่ โหลตงอี้ที่ยกถ้วยชาขึ้นจิบ ราวกับมิได้ใส่ใจ ก็ลอบมองจิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์เงียบๆ มองเห็นมือน้อยๆของนางกำแน่น เขาให้มีความคิด อยากจะยั่วเย้านางเล่นสักหน่อย จึงเอ่ยปาก ข้าเองก็เคยไปที่เสียนหยาง ดูเหมือนจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาเช่นกัน ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของแม่นางเสียน เสียนชิงเย่เงยหน้ามองเขาตาโต โหลตงอี้ต้องการจะทำอะไรกันแน่ จริงหรือเจ้าคะ ทั้งเสียนชิงหรูและเสียนชิงเซียง ต่างก็กระหยิ่มยิ้มย่องในใจ ได้ยินมาว่ามีบุตรชายคหบดีผู้ร่ำรวยผู้หนึ่ง โดนวิญญาณแค้นตามไปหลอกหลอนถึงในหอนางโลม ข้าพอจะรู้จักบิดาของเขาอยู่บ้าง เพราะเหมือนจะเคยทำการค้าร่วมกันครั้งหนึ่ง แต่ มิใช่ว่าตอนนั้นเขาแต่งฮูหยินเอก และฮูหยินรองไปแล้วถึงสามคนดอกหรือ แล้วเหตุใด ฮูหยินสามตระกูลเสียนยังจะยกแม่นางเสียนให้แต่งกับเขาอีกเล่า ตระกูลเสียนเป็นตระกูลที่มีชื่อเสียงและมีเกียรติ คงไม่ทำเรื่องสิ้นคิดเช่นนี้ ดังนั้น ข้าคิดว่า คงจะเป็นบุตรชายของคหบดีท่านอื่นกระมัง เพียงแต่เรื่องราวออกจะคล้ายกันไปบ้าง จริงหรือไม่คุณหนูเสียน โหลตงอี้เอ่ยจบ ก็ยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มกระชากใจ แต่กระนั้น หญิงสาวแห่งเสียนหยางทั้งสามคน พลันหน้าเสีย ซึ่งนั่นย่อมเป็นการยอมรับไกลๆว่าผู้ที่พวกเขากำลังกล่าวถึงเป็นบุคคลคนเดียวกัน เสียนฮูหยินใบหน้าเขียวคล้ำด้วยความโกรธ นางเป็นเพียงสะใภ้ที่แต่งเข้าตระกูลเสียน แต่ถึงอย่างนั้นนางก็นับว่าเป็นคนตระกูลเสียนผู้หนึ่ง ตระกูลเสียนแห่งเสียนหยางทำเช่นนี้เกินไปแล้วจริงๆ ไม่ให้ความสำคัญ แก่หลานสาวที่กำพร้าบิดามารดายังพอทำเนา แต่นี่ถึงกับจะยกนางให้เป็นอนุของผู้อื่น นี่มันเรื่องอะไรกัน เสียนฮูหยินสูดลมหายใจเข้า เพื่อข่มอารมณ์โกรธเกรี้ยว นางมองไปยังเสียนชิงเย่ ที่ก้มหน้าลงไม่เอ่ยคำ ในคอของผู้สูงวัยกว่ารู้สึกขมปร่า นางไร้ซึ่งบุตรสาว แต่แรกก็รู้สึกสงสารและเห็นใจ ในโชคชะตาอันน่าเศร้าของเด็กสาวผู้นี้ ยิ่งมาได้ยินเรื่องที่นางโดนรังแก ทั้งยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงความสุขชั่วชีวิต นางก็ยิ่งตัดสินใจได้ในทันทีว่าสมควรทำเช่นไร นางจะไม่ปล่อยให้เสียนชิงเย่กลับไปเมืองเสียนหยาง เพื่อให้ถูกผู้คนเหล่านั้นรังแกอีกเป็นอันขาด ข้าเคยพบฮูหยินสามมาก่อน นางเป็นคนรอบคอบ ทั้งยังจิตใจดี ไม่มีทางกระทำเรื่องเช่นนั้นแน่นอน หรือหากจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน คนตระกูลเสียนย่อมทัดทานการกระทำอันเหลวไหลนี้ ตระกูลเสียนเป็นตระกูลที่มีเกียรติทางการค้าและเรื่องคุณธรรม เรื่องความสุขชั่วชีวิตของบุตรหลานเช่นนี้ หากยังมองไม่ทะลุปรุโปร่ง ก็นับว่าเลอะเลือนแล้ว น้ำเสียงเคร่งขรึมของเสียนฮูหยิน ยังคงคุกรุ่นไปด้วยอารมณ์ ทำเอาเสียนหรูซวง เสียนชิงเซียง และเสียนชิงหรู ก้มหน้าลงไม่เอ่ยวาจา ตรงกันข้าม กับคนที่สมควรก้มหน้าก้มตาอยู่เสมอ กลับเงยหน้าขึ้น มองผู้สูงวัยกว่าอย่างซาบซึ้ง ดวงตาคู่งามของเสียนชิงเย่ คอคองไปด้วยหยาดน้ำตา นานเพียงใดแล้ว ที่นางมิได้รับรู้ถึงการได้รับการปกป้องจากญาติผู้ใหญ่ ความรู้สึกอบอุ่นหัวใจเช่นนี้ ทำให้กระบอกตาร้อนเผาแทบไม่อาจกั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ข้าน้อยมารบกวนฮูหยินนานมากแล้ว สมควรกลับเสียที โหลตงอี้กำมือแน่น ในยามที่มองเห็นสีหน้าของเสียนชิงเย่ เขาเอ่ยปากขอตัวกลับอย่างสุภาพ กระนั้นกลับไม่คิดว่าเสียนฮูหยินจะให้เสียนชิงเย่เดินออกมาส่งเขาด้านนอก ทั้งยังรั้งสตรีจากเสียนหยางอีกสามคนเอาไว้ การกระทำเช่นนั้นนำมาซึ่งความประหลาดใจไม่น้อย ชายหนุ่มยังไม่มีโอกาสได้มองและคาดเดาการกระทำของอีกฝ่าย เสียนฮูหยินพลันชิงตอบเสียก่อน เย่เอ๋อ ข้ามีเรื่องต้องสอบถาม พี่สาวของเจ้าทั้งสามคน เจ้าเป็นตัวแทนข้าออกเดินไปส่งประมุขโหลหน่อยเถิด น้ำเสียงที่ยังคงมีเค้าความโกรธ ทำให้ไม่มีใครสงสัยอะไรอีก แน่นอนว่าเรื่องที่นางจะสอบถาม คงหนีไม่พ้นเรื่องที่เสียนชิงเย่เกือบถูกคนตระกูลเสียนส่งไปเป็นอนุของผู้อื่นเป็นแน่ และนั่นก็ทำเอาทั้งเสียนหรูซวง เสียนชิงเซียง และเสียนชิงหรู ไม่มีใครกล้าเงยหน้าขึ้นมาคัดค้าน หรือเอ่ยปากอะไรอีก ไม่มีครั้งใดที่โหลตงอี้จะคาดหวังให้ทางเดินทอดยาวออกไปอีกนิด เท่าในครั้งนี้ เนื่องจากในเวลานี้ เสียนชิงเย่เดินอยู่ข้างๆเขา ด้วยท่าทีเหม่อลอย นางลืมก้มหน้าลง เสแสร้งเป็นกระต่ายขี้ตกใจเช่นทุกครั้ง ดูเหมือนการที่เสียนฮูหยินแสดงความรักใคร่เห็นใจต่อนางเมื่อครู่ ส่งผลต่อสภาพจิตใจของจิ้งจอกน้อยจอมเจ้าเล่ห์ไม่น้อย จะไม่เอ่ยขอบคุณข้าหน่อยหรือ เขาเอ่ยขึ้น ทั้งยังจงใจเดินช้าลงอย่างเห็นได้ชัด สายตาคมเหลือบไปมองคนของตน และสาวใช้คนสนิทของหญิงสาวที่เดินอยู่ด้านหลัง นั่นทำให้ทั้งสองคนชะงัก และเว้นระยะห่างออกมาหลายก้าว ขอบคุณ นางกล่าวออกมา โดยไม่เกี่ยงงอน เพราะรู้สึกเช่นนั้นจริงๆ ตลอดมาไม่เคยมีใครพูด หรือแสดงท่าทีเรียกร้องความเป็นธรรมให้นางเช่นนี้มาก่อน แม้ว่าโหลตงอี้จะกระทำการอ้อมค้อมไปบ้าง แต่เจตนาของเขาก็ชัดเจนจนนางเองรู้สึกได้ หากจะขอบคุณข้าจริงๆ โหลตงอี้หยุดเดิน ก่อนจะหมุนกายมายังทิศทางที่นางอยู่ นั่นทำให้นางต้องหยุด และหันมาหาเขาเช่นกัน ทั้งสองยืนอยู่กลางทางเดิน ไปยังประตูคฤหาสน์ ทั้งยังเป็นการยืนสบตากันนิ่ง เพราะหญิงสาวกำลังรอคอย ให้เขาเอ่ยปาก แต่นั่นนับเป็นภาพที่ยากจะเห็น เนื่องจากเสียนชิงเย่ลืมตัว เงยหน้าขึ้นมองโหลตงอี้ ตัวตนของนางในยามนี้ ไหนเลยจะเหมือนยามปกติ ที่แสดงออกมาให้ผู้อื่นได้เห็น ในวันงานซึ่งจัดขึ้นที่ตระกูลอี จงสวมชุดสีเขียว เขากล่าวยิ้มยิ้มก่อนจะขมวดคิ้วและหันมองไปยังประตูคฤหาสน์เนื่องจากรับรู้ได้ว่าตนกำลังตกเป็นเป้าสายตา จริงดังคาด เสียนชีหลิวกำลังยืนมองเขาและเสียนชิงเย่อยู่ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสงสัยนั้นทวีความรุนแรงเมื่อมองไปยังคนตัวเล็ก ที่ยังไม่รู้สึกตัวเนื่องจากหญิงสาวยังคงเงยหน้าขึ้นมองเขาคิ้วเรียวของเสียนชิงเย่ขมวดมุ่น ด้วยไม่เข้าใจว่าอีกฝ่ายหมายถึงเรื่องใด ก้มหน้าลง ชายหนุ่มกระซิบ ฮะ เสียนชิงเย่เลิกคิ้วก่อนมองตามแผ่นหลังกว้างซึ่งจงใจก้าวออกไปบดบังสายตาของเสียนชีหลิวเอาไว้ ทันทีที่นางมองตามแผ่นหลังของอีกฝ่ายก็กระจ่างแจ้งแก่ใจ นางทันได้เห็นสายตาของเสียนชีหลิวที่จ้องเขม็งมาพอดี ใบหน้าน้อยๆก้มงุด ฉับพลันนางก็กลับมาเป็นกระต่ายน้อยขี้ตกใจคนเดิมเช่นก่อนหน้านี้แล้วก้าวตามโหลตงอี้ไปโดยเว้นระยะห่างที่พอเหมาะพอควรกว่าเมื่อครู่ ถึงกลับมาด้วยตัวเองเลยหรือ เสียนชีหลิวเอ่ยถามด้วยดวงตาที่ยังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เขามองผู้เป็นสหายสลับกับมองไปยังญาติผู้น้องของตน จากนั้นคิ้วเข้มก็ขมวดมุ่นเมื่อเห็นท่าทีก้มหน้าก้มตาอันน่ารำคาญของเสียนชิงเย่เขาเคยสงสัยว่าตัวเองจำนางได้ทันที ที่เห็นหน้าผากของนางหรือเขาจดจำใบหน้าของนางได้กันแน่ เขาคิดว่าเมื่อครู่คงเป็นเพียงแค่เรื่องบังเอิญเขาคงหันมาเห็นจังหวะ ที่หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองโหลตงอี้พอดี หาไม่จะมีหญิงสาวใด ที่จะกล้าจ้องผู้เป็นสหายของเขาเขม็งเช่นนั้นเพราะหากไม่ใช่พวกนางต้องเขินอายจนหน้าแดง หรือตื่นตะลึงกับใบหน้าชวนมองหรือไม่ก็โดนโหลตงอี้แสดงท่าทีรำคาญจนขวัญหนีไปแล้ว วันนี้ข้าจะมาชวนเจ้า ออกไปหอสุราตระกูลอี ซินหยางให้คนมาบอกว่า มีแม่นางน้อยคนหนึ่ง เก่งกาจด้านเพลงพิณ เขาจะให้เราไปดูว่านางสามารถเข้าแข่งขัน ในวันงานด้วยได้หรือไม่ ข้าคิดว่าเป็นทางผ่านพอดี จึงถือโอกาสนำเครื่องประดับมาส่ง ไปพร้อมข้าเถิด รถม้าของข้า จอดรออยู่ที่หน้าคฤหาสน์ ข้าเห็นแล้ว เสียนชีหลิวพยักหน้า คลายความสงสัยลงในทันทีเขาหันมามองเสียนชิงเย่ที่ยังคงยืนละล้าละลัง เย่เอ๋อ กลับเข้าไปข้างในเถิด ไม่ต้องไปส่งเขาแล้ว เจ้าค่ะ หญิงสาวรับคำก่อนหมุนตัวกลับเข้าไปด้านใน นางลอบถอนหายใจออกมาอีกครั้ง เพราะนับตั้งแต่พบกับโหลตงอี้ นางก็เกือบจะถูกจับได้ จนนับครั้งแทบไม่ถ้วน ถูกชายหนุ่มก่อกวน จนทำเอาหวาดระแวงไปหมด จะทำอะไรก็ต้องมองซ้ายมองขวา จะพูดอะไรก็ต้องคิดใคร่ครวญ กระทั่งจะกินจะนอน ยังต้องฝึกก้มหน้าให้เป็นนิสัย นับจากวันนี้ เห็นที นางต้องกลับไปทบทวน ความอดทนอดกลั้นใหม่เสียแล้ว เหลียนชิงเหวินนั่งเกร็งอยู่ในห้องโถงคฤหาสน์ตระกูลเซียน ด้วยท่าทีอึดอัด เขาพยายามไม่สนใจสายตาอ่อนหวาน ที่ส่งตรงมาจากหญิงสาวตระกูลเซียนทั้งสองนาง ซึ่งนั่งห่างออกไปหลายก้าว มือใหญ่ยื่นออกไปยกถ้วยชาขึ้นจิบทันที ที่สาวใช้ของเซียนฮูหยินนำเข้ามาวางตรงหน้า บทสนทนาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบยังคงดำเนินต่อไป กระทั่งคนของเขาทยอยขนหีบแพรพันที่ตัดเย็บเรียบร้อยสี่ใบเข้ามา เขาจดจำได้ทุกใบว่าเป็นของผู้ใดบ้าง จากสัญลักษณ์และลวดลายซึ่งสลักลงไปบนหีบไม้ ใบสุดท้ายที่ถูกยกเข้ามามีขนาดเล็กสุด เนื่องจากมีเพียงสามชุด ในขณะที่ใบใหญ่อีกสามใบนั้น มีขนาดที่ใหญ่กว่า เพราะเจ้าของทั้งสามคนเดินทางไปเลือกพร้อมกับคุณชายทั้งสองแห่งตระกูลเซียน ซึ่งแน่นอนว่าพวกนางย่อมไม่ยอมน้อยหน้ากันและกัน ดังนั้นพวกนางทั้งสามจึงเลือกมากันคนละห้าชุด ต่างจากเสียนชิงเย่ที่ไปหลังสุด ทั้งยังยืนยันว่านางต้องการเพียงแค่สามชุดเท่านั้น เมื่อมองเห็นหีบไม้ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าของตน เสียนชิงหรูพันยิ้มแย้มอย่างอารมณ์ดี นางพยายามแย่งบทสนทนาเพื่อให้ตนเองเป็นจุดสนใจ แต่เสียนชิงเซียงไหนเลยจะยอมง่ายๆ ผิดกับเสียงหรูซวงที่มีท่าทีเอือมระอา ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเสียนชิงเย่ที่เอาแต่นั่งเงียบ เพราะไม่ลืมเรื่องวันนั้นที่เหลียนชิงเหวินมองเห็นนางถลึงตาใส่โหลตงอี้ เหลียนชิงเหวินลอบสังเกตสตรีทั้งสี่คนเงียบๆ เขายอมรับว่าเสียนหรูซวงนั้นมีเสน่ห์ตามแบบคุณหนูที่ถูกเลี้ยงดูในกรอบแห่งความดีงาม ท่าทีสุขุมและท่วงท่าอันเรียบร้อยงดงาม ล้วนแล้วแต่เป็นไปอย่างธรรมชาติ ส่วนอีกสองคนนั้น เขาเห็นแล้วว่าพวกนางพยายามมากแค่ไหนที่จะทำให้ตนได้รับความสนใจ ผิดกับคนสุดท้ายที่พยายามทำตัวลีบเล็ก ราวกับเกรงว่าจะมีผู้คนสังเกตเห็น กระนั้นเขาไม่มีวันลืมท่าทีถลึงตาใส่โหลตงอี้ในวันนั้นอย่างแน่นอน ความจริงเขาแสร้งพูดไปเช่นนั้น เพราะไม่อยากให้โหลตงอี้ขุ่นเคือง เขามั่นใจในสิ่งที่เห็น ทั้งยังรู้สึกสนอกสนใจในตัวตนของสตรีผู้นี้ยิ่งนัก โหลตงอี้ผู้เป็นสหายของเขามองเห็นอะไรในตัวเสียนชิงเย่ จนถึงกับต้องเลือกสายคาดเอว และผ้าคลุมไหล่ให้อีกฝ่ายด้วยตัวเอง ที่สำคัญยังถึงกับทำลับๆล่อๆ ราวไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้ว่าเป็นคนมอบให้หญิงสาวเสียอย่างนั้น เมื่อกลับมาถึงห้อง จินเอ๋อคือผู้ที่ตื่นเต้นที่สุดกับเสื้อผ้าชุดใหม่ นางค้นออกมาดูด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ทั้งยังเอ่ยชื่นชมอยู่หลายประโยค ผิดกับผู้เป็นเจ้าของอย่างเสียนชิงเย่ นางนั่งเอนกายอยู่บนเก้าอี้ ด้วยท่าทีเกียจคร้าน กระทั่งใช้กำปั้นทุบไหล่ตัวเองเบาๆ ด้วยความปวดเมื่อย นั่งเกร็งอยู่ตั้งนาน ในที่สุดนางก็เป็นอิสระ ได้กลับมานั่งสบายๆ อยู่ในห้องเสียที ชุดสีเขียว หญิงสาวอุทานในใจ ทันทีที่เห็นชุดสุดท้าย ถูกจินเอ๋อรื้อออกมาจากหีบไม้ ผ้าคลุมไหล่ลายต้นไผ่หลิวไหว ปักด้วยด้ายสีทองระยิบระยับ เข้าชุดกันกับผ้าคาดเอว ซึ่งไล่สีเข้มขึ้นมาอีกเล็กน้อย รวมอยู่กับเสื้อสีอ่อน กับกระโปรงตัวยาวสีเขียว ไล่โทนสีจากอ่อนจาง ลงไปจนเป็นสีเข้ม เสียนชิงเย่ลูบไล้เนื้อผ้าแพรพัน ด้วยดวงตาวิบวับ นางชอบชุดนี้มาก ชอบมากเหลือเกิน มองปราดเดียวก็รู้ว่าเนื้อผ้าของชุดที่ตัดเย็บกับผ้าคลุมไหล่และสายคาดเอวเป็นผ้าคนละชิ้นกัน แม้จะเป็นสีโทนเดียวกัน เพราะผ้าคลุมไหล่ผืนนี้ทั้งงดงามและปักลายได้อย่างประณีต ในวันงานซึ่งจัดขึ้นที่ตระกูลอี จงสวมชุดสีเขียว น้ำเสียงทุ้มต่ำของโหลตงอี้พลันดังขึ้นในห้วงความคิด เสียนชิงเย่ยิ้มกว้าง เข้าใจในที่สุดว่าคำพูดประโยคนั้นของชายหนุ่ม หมายถึงสิ่งใด นางสบตากับจินเอ๋อก่อนยิ้มกว้าง ข้าจะสวมชุดนี้ไปงานเลี้ยงที่ตระกูลอี เช่นนั้น จินเอ๋อมีท่าทีลับๆล่อๆ สาวใช้ตัวน้อยรีบวิ่งออกไปปิดประตูก่อนจะเดินกลับมา แล้วพับเก็บชุดตัวน้อยเอาไว้ อย่างทนุถนอม ข้าน้อยจะนำไปซ่อนเอาไว้ก่อน เสียนชิงเย่เข้าใจดีว่าสาวใช้ของตนหมายถึงสิ่งใด แน่นอนว่าอีกสักครู่ หลังจากที่บรรดาพี่สาวทั้งสามคน ชื่นชมเสื้อผ้าของตัวเองเสร็จ ต้องแล่นมายังห้องนี้เป็นแน่ นิสัยส่วนตัวที่สงสัยใคร่รู้ และความอยากเอาชนะของหญิงสามทั้งสาวแห่งเสียนหยาง ไม่มีทางเปลี่ยนได้ในเวลาแค่ไม่กี่วัน ถึงจะเป็นเสียนหรูซวงที่กำลังหวาดระแวงก็เถอะ ยิ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวพันถึงความโดดเด่นในงานเลี้ยง พวกนางย่อมไม่ปล่อยให้ตัวเองพลาดโอกาส หากว่าชุดของผู้อื่นงดงามและโดดเด่นกว่าของตัวเอง มีหรือที่ทั้งสามจะยอมปล่อยผ่าน โดยเฉพาะเสียนชิงเซียง และเสียนชิงหรู ที่เพียรข่มนางมาโดยตลอด คิดได้ดังนั้น เสียนชิงเย่พลันขมวดคิ้ว มองไปยังชุดสีเขียว ในอ้อมกอดของจินเอ๋อ ความกังวลพลันก่อตัวขึ้นเงียบๆ กลัวเหลือเกินว่านางจะกลายเป็นจุดสนใจของผู้คน แต่นางชอบชุดนั้นมากจริงๆ โดยเฉพาะผ้าคลุมไหล่ปักลายผืนนั้น หากปล่อยให้ถูกพี่สาวคนใดคนหนึ่งแย่งไป จะทำเช่นไร ถึงอย่างนั้น หากไม่ถูกแย่งไป แล้วนางสวมชุดที่งดงามชุดนั้น ไปในงานเลี้ยง เช่นนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ทันได้ใคร่ครวญหาคำตอบให้ตัวเอง เสียงของเสียนชิงหรู พลันทำให้หญิงสาวกอกตาถอนใจ พี่สาวทั้งสามคนของนาง มากันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในว่าทั้งสามคนคงตรงมายังห้องของนางเลย เนื่องจากชุดของพวกนางแต่ละคนไปเลือกพร้อมกัน จึงน่าจะได้เห็นของอีกฝ่ายแล้ว แต่นางไปเลือกหลังสุด ทั้งยังไปกับเสียนฮูหยิน ดังนั้นความกระหายใคร่รู้ของพี่สาวทั้งสามคนของนางจึงมีมากเป็นพิเศษ
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ